ใบไม้ร่วงไง ร่วงจริงจัง
ไม่ท่วมหมดอะถ้าน้ำมัน
ใช่ ระวังลื่นนะ น้ำเย็นไหม
เย็น หนาว
ลงไปอาบเลยปะ
อยากนะแต่มันหนาว
<laughs> ฉี่อยู่ข้างบน <laughs>
เออ
เย็นไหม
หนาวขา เดี๋ยวจะเดินอ้อมไป
เออ
มันไม่ได้มีปิงมีท่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี ตายหมดแล้วปิงกระทากอ่ะ เออ
หนาวอ่ะ ขาซีดไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> เอาแล้วรองเท้าไว้ไหนล่ะ
ตรงนู้น
กระโดดเลย
หนาวแม่ขาซีดหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
ซ่า
มันอยากมันเห็นน้ำอ่ะ
เย็นเจี๊ยบ
โอ้โหเย็นเกิน
<laughs>
แล้วลงยังไงเนี่ย ล้างขาก่อน ล้างขาก็เปียกเลยเนี่ย
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
มันก็มีแหละแม่คนหายสภาพเนี้ย
เฮลิคอปเตอร์บินวนไปวนมาตลอดทางเลย ตลอดเลยเนี่ย ตั้งแต่เรามาถึงเนี่ย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.